ที่บทวิเคราะห์ของบรรณาธิการข่าวของ DNN นะครับซึ่งได้วิเคราะห์เอาไว้กับความพยายามตั้งตัวเป็นรัฐาธิปัตย์ของนายสุเทพเทือกสุบรรณก็คือการส่งสัญญาณที่จะเดินหน้าเรื่องของการแช่แข็งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งของเครือข่ายอำนาจนอกระบบหลังจากที่ถูกต่อต้านอย่างหนักนะครับในช่วงที่พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นั้นเป็นผู้ผลักดันติดตามได้ใน DNN Focus ครับ
DNN Focus เรื่องต้านรัฐาธิปัตย์เท่ากับต้านแช่แข็งประเทศ การยังไม่มีความชัดเจนว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งได้เมื่อไรหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และหน่วยงานด้านความมั่นคงเมื่อวันที่ 8 เมษายนเห็นว่าช่วงเวลา 45-60 วันจากนี้ไปยังไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เพราะต้องรอให้สถานการณ์การเมืองคลี่คลายก่อน ถือเป็นเจตนาถ่วงเวลาให้เกิดภาวะสุญญากาศทางการเมืองอย่างชัดเจนของกกต.เนื่องจากเพิ่งจะผ่านการเลือกตั้งสวทั้งประเทศไปโดยไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น โดยกกต.ได้ทำทีเป็นขอเวลาหารือกับฝ่ายต่างๆก่อนเพื่อยื้อเวลาการเลือกตั้งออกไปให้นานที่สุด จนกว่าจะมีความชัดเจนเรื่องสถานภาพของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าจะถูกชี้มูลจากองค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.ให้พ้นจากการทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีหรือไม่ โดยระหว่างนี้สวแต่งตั้งตัวแทนเครือข่ายอำนาจนอกระบบที่นำโดยนายไพบูลย์นิติตะวันก็พยายามเดินเกมกดดันให้รัฐบาลออกพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อที่จะเปิดช่องให้รักษาการประธานวุฒิสภาอย่างนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยเป็นผู้เสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนกลาง หากนางสาวยิ่งลักษณ์ถูกถอดถอน โดยตัวแทนสวแต่งตั้งพยายามที่จะเคลื่อนไหวให้เปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญให้ได้ภายในวันที่ 18 เมษายนนี้ แต่ก็ติดขัดตรงที่รัฐบาลรักษาการจะต้องรอคำปรึกษาจากคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อนว่าจะสามารถเปิดประชุมสภาเพื่อให้วุฒิสมาชิกชุดรักษาการลงมติถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชออกจากตำแหน่งประธานวุฒิสภาได้หรือไม่ และหลังจากมีแนวโน้มว่าไม่สามารถเปิดประชุมได้ แผนการขั้นที่2ซึ่งก็คือการเสนอรายชื่อนายกคนกลางหรือนายกนอกรัฐธรรมนูญโดยผ่านรักษาการประธานวุฒิสภาก็ทำท่าจะถูกปิดตาย จึงไม่แปลกที่นายสุเทพเทือกสุบรรณพยายามที่จะเร่งปิดเกมด้วยการประกาศตั้งตัวเป็นรัฐาธิปัตย์ล่วงหน้าว่า หากองค์กรอิสระตัดสินให้นางสาวยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งนายกรักษาการ ก็จะเป็นผู้ทูลเกล้าและลงนามรับรองสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ด้วยตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าการประกาศตั้งตัวเป็นรัฐาธิปัตย์ของนายสุเทพไม่น่าจะเป็นลักษณะของกลอนพาไป แต่น่าจะเป็นคำพูดที่ได้เตรียมการมาเป็นอย่างดี และน่าจะเป็นการส่งสัญญาณไปถึงคนบางกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังนายสุเทพว่า หากถึงเวลาแล้วยังไม่ทำ นายสุเทพก็จะทำเอง หรือส่งสัญญาณให้คนบางกลุ่มใช้ประเด็นเรื่องรัฐาธิปัตย์เป็นเงื่อนไขไปสู่การยึดอำนาจ ซึ่งไม่ว่านายสุเทพกับเครือข่ายผู้อยู่เบื้องหลังจะมีแผนการใดในการเปิดเกมเรื่องการตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์ แต่ผลที่เกิดขึ้นก็คือ นายสุเทพถูกต่อต้านอย่างรุนแรงจากประชาชนส่วนใหญ่ เนื่องจากเป็นการกดดันเบื้องสูง และคงไม่มีใครยอมให้นายสุเทพขึ้นมาเป็นใหญ่คุมอำนาจรัฐไว้แต่เพียงผู้เดียว โดยไม่ผ่านการเลือกตั้งจากประชาชน และที่สำคัญหากนายสุเทพสามารถตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์ได้จริง ก็แสดงว่าประเทศจะไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไป จนกว่านายสุเทพจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อวางกติกาการเลือกตั้งให้เป็นที่พอใจของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นไปตามแผนที่พลโทมนัส เปาริกออกมาเปิดเผยเรื่องแผนบันได3ขั้นของเครือข่ายผู้อยู่เบื้องหลังนายสุเทพว่า ตอนนี้ผ่านขั้นที่1และขั้นที่2คือเรื่องของการขับไล่รัฐบาลและปลดนายกรัฐมนตรีโดยองค์กรอิสระไปแล้ว ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการขั้นตอนที่3นั่นก็คือการจัดตั้งสภาประชาชนและแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีของตัวเองขึ้นมาเพื่อทำการยึดทรัพย์ตระกูลชินวัตรทั้งหมด รวมทั้งจัดตั้งสภาประชาชนเพื่อแก้รัฐธรรมนูญให้เครือข่ายอำมาตย์มีบทบาทในการแต่งตั้งสสโดยตรงเช่นเดียวกับการแต่งตั้งสว แน่นอนว่าการจะดำเนินการตามแผนบันได3ขั้นของเครือข่ายเบื้องหลังนายสุเทพได้จะต้องมีการแช่แข็งประเทศไทยอย่างน้อย 3-5 ปี โดยจะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นอีกจนกว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มั่นใจได้ว่า พรรคประชาธิปัตย์จะเป็นผู้ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งอีก 3-5 ปีข้างหน้า ดังนั้นการออกมาประกาศตั้งตัวเป็นรัฐาธิปัตย์ของนายสุเทพก็คือการส่งสัญญาณแช่แข็งประเทศไทยของเครือข่ายอำมาตย์ที่อยู่เบื้องหลังม็อบนายสุเทพนั่นเอง จึงเป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่จะต้องออกมาทวงสิทธิ์ของตัวเอง ไม่ให้คนกลุ่มหนึ่งปล้นอำนาจเอาไปให้นายสุเทพแต่เพียงผู้เดียวในการจัดตั้งรัฐาธิปัตย์ และเดินหน้าแช่แข็งประเทศตามแผนการของเครือข่ายอำนาจนอกระบบ และสิ่งแรกที่มวลชนผู้รักประชาธิปไตยควรทำในขณะนี้ก็คือ การออกมาต่อต้านการประกาศตัวเป็นรัฐาธิปัตย์ของนายสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะนั่นเท่ากับเป็นการต่อต้านการแช่แข็งประเทศไทย และแน่นอนว่าประเทศไทยจะต้องใช้การเลือกตั้งเป็นกติกาสำคัญในการกำหนดว่าใครควรจะเข้ามาเป็นรัฐาธิปัตย์ใช้อำนาจแทนคนไทยทั้งประเทศ ไม่ใช่ปล่อยให้นายสุเทพกับกาดม็อบประชาธิปัตย์เพียง 2-3,000 คนในสวนลุม เป็นผู้กำหนดชะตากรรมของคนไทย